Headset
Headset ดีกว่าถ้า
เอา
แต่ไม่ต้องนะแต่ไม่ต้องนะ กูขอร้อง
headset เหรอพี่มั่นใจพี่จะใส่
Headset
headset อ่ะ
เออ อิน
ไอ้ ที่แจนส่งมาไงหัวบุ๋มอะระวังด้วย
อ๋อ เห็นนะพี่อาร์ต
ใส่อยู่เหมือนกัน headset
พี่อาร์ตขาดอะไรวะขาไม่ใช่ปะ
ขา
ขาไม้
ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้อง
<laughs>
ขาไม้แบบห้อยหัว
คอยหัวไกลเฮีย
อ๋อได้ต้องหอยต้องหอยใช่ไหม
เดี๋
ต้องห้อยหัว
ยวกูถามก่อนห้อยกับอะไรข้างบนหัวกูนี่คือแบบประมาณ 3-4 เมตรอะ
ไม่
เฮ้ยกูเจาะนะ
มันอันนั้น มันไอมันเกาะขาโต๊ะ
อ๋อก็ขาโต๊ะโอเคโอเค
เออ
ใช่ใช่กับขอบโต๊ะอะ
เออ
แต่เพื่อเฮีย <laughs> แต่เพื่อเฮียเลย
เท่าไหร่เท่าไหร่วะพี่ไอ
เป็นไม้ห้อยไง
เท่าไหร่วะขามันเท่าไหร่วะ
ไม่รู้เลยวะ
เอออยากได้ขาจอด้วย
อ๋อขาจอแบบเจาะกำแพงเหรอปะเผา
ไม่แบบหนีบกับโต๊ะอ่ะพี่
แต่โต๊ะต้อง
รีบปะล่ะปะเผา
รีบอะไร
เฮ้ย มีงาน Commart ปะ
ก็มาเร็วๆนี้ไม่แน่ใจว่าถ้าที่ไปศูนย์ศิริกิติ์ตอนเนี้ยไม่รู้ว่าจะเป็นงาน Commart หรือ Mobile Expo นะตอนนี้นะ
Secure the area.
ถ้าจะอย่างนี้ต้อง Commart ดีกว่าปะ
Keep the bombs protected.
ตอบไม่ได้วะ
Commart work กว่าปะ
เฮ้ยลืมเปิดรายการเอ้ยสัตว์ไล่กูยิงทำเหี้ยอะไรเนี่ย
เอ้ยพี่เล็กหาย
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านมีรับสู่โก เกม Channel นะครับวันนี้เราก็มาอยู่ใน
Razor wire deployed.
Rainbow Six Siege นะครับด้วยการสนับสนุนไมค์ของ หัวหน้าดิมอนซี
Op 4 located a bomb.
นะครับตอนนี้เราก็ได้เกียรติในการ
Protect it.
แบบว่า เรียกว่าไงดีได้เกียรติสนับสนุนไมค์ใหม่นะครับผมต้องทำการกราบ หัวหน้าดิมอนซีนะปัจจุบันนี้ด้วยนะครับ
จงมั่นใจว่ารัฐบาลนี้เราจะทำงานอย่างเข้มแข็ง
มีคนทุบอยู่
Healing station placed.
อุ้ยพลังอ๋อไม่ใช่นั้นใหม่โทษ
เอา
กำลังจะบอกว่าพลังของฟัง
พลังอุปนั่นใหม่ ตอนนี้ต้องอวยของใหม่นะ
อุ้ยแม่งเอ้ยยิงไม่ตายไลออน ระเบียง ฝั่งโน้นพี่โทษทีพลาดเอง
ฝั่งเซาเหรอ
ใช่ใช่
เข้าแล้วเหรอ
ใช่ใช่
ตรงไซส์ผมกับไซส์บีอ่ะ
อยู่นี่นะปิงสองปิงสองนะปิงสองสองตัวสองตัวนอแมดอยู่ด้วย
เอ้ยโอ้โหแม่ง โดนก่อนวะโทษทียิงไม่ทันผมไม่แม่นเท่าไหร่
อืมเซนที่อยู่นี่เฮ้ยสไตรเกอร์นี่หว่าไม่ใช่เซนที่เจอใครวะ ในซ้าย
One friendly operator remaining.
เอ้ยเฮียไม่ตาย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Mission failed. All friendlies were eliminated.
โอ้แล้วไม่บังคับเล่นวินด้วยนะต้องเล่นวินด้วยใช่ไหม
ยิงไม่ตายวะ
เฮ้ยเราเพิ่งกลับมาเล่นพี่
ทุกคนได้ยินเสียงฟ้าไหม
ได้ยินจ้ะ
ได้ยินครับชัดเจนแจ่มแจ้งแดงแจ๋
ชัดเจนเหมือนกันจ้ะ
เออ คือไมค์ใหม่นอกจากเสียงกูจะชัดแล้วเสียงบรรยากาศรอบข้างก็
<laughs>
แอมเบียน
ชัดด้วย ambient ดีเกิน
เบียน
ดีเกินหนีไหมหรือเท่าเดิม
ไม่หนีไม่หนี
โอเค
ผมเมื่อกี้พลาดเอง
คนจริงไม่หนีส่วนคนจีไม่นิ่ง
หนีไม่จริง
เออ
โอ้โหโดนเซนทีแกไม่ใช่ของงานแม่ สองระเบียง พี่อัดโดดไปยิงหลังได้น่ะ
ข้างล่างอ่ะ
เมื่อกี้เลยอะข้างหลังโอเคเพื่อนเคลียร์หมดละ
โอเคกูไม่ได้ช่วยเฮียอะไรทั้งนั้นเลยจังหวะนี้ เฮ้ยอะไรวะ
ตรงนี้แหก ประตูทุบ
โอ้ยของแท้เนี่ย
เลงานเอง นานแล้ว
อย่าอัดระวังระวัง
โอ้ยโอ้ย
ระวังระวัง
ครับตรงนี้เข้าพี่
แล้วเหยียบ
เจ็บหนามเมฟดิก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 เดิน
ไม่ตายอุ้ยตาย
One op 4 remaining.
มียาปะไม่มีใช่ไหม
ไม่มีผมไม่ได้เล่น
อาร์ตระวังมันยิงทะลุ
นี่ไงห้องกองห้องกองพี่ห้องกอง
ไอ้เหี้ย
เอาเข้าแล้วเหรอ
หัวหน้าเห็นตีนน่าจะเห็นตีนอยู่
เดินไปแล้วห้องไอ้นี่พี่ห้องคาราโอเกะเพื่อน
15 seconds left.
ข้างเพื่อนเลยเนี่ย ห้องเว้
สวย
อืมเฮีย
Friendlies victorious.
very good
ไม่รู้พอดี
Hostiles eliminated.
ฮอลเวย์ปะ ใช่ด้วย โอ้ดีนะเจาะไว้พอดี
อืม
ดีดีมากดีมาก
ดีงามพระราม18
มันมีอยู่แค่ 9ป่ะ
เฮ้ย
<laughs> มันยิงไหนทิ้งวะ
เฮ้ยเข้ามาแล้วอ๋อมันโดนจากผมโดนจากหน้าต่าง
ผม
อ้าวเฮียยิงกันเอง
สองตัวอยู่ตรงนั้นหมดเลย
เฮ้ยเชี่ยแม็กหมด
Spotted by hostiles. Fall back.
โอเค
น่ะอุ้ยหน้า
ไอ้เฮียเอ้ย แม่งปืนดีดเขาตรงรูที่มันเปิดด้านข้างอ่ะกำแพง
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
นั่นแหละระวังนะ
มันเอาระเบิดเข้ามามันเอาระเบิดเข้ามา เพื่อนไม่หนีวะเพื่อนตาย
Last operator standing.
ไอสัตว์โคตรโง่ เฮ้ยเมียหนึ่งอ่ะหายไปละ
อืมช้า
Mission failed. All friendlies have been neutralized.
ช้ากว่านี้หน่อยหนึ่งได้แล้วเนี่ย
ผมโง่เองว่ะไม่ได้เล่นด่านนี้นาน
นี่อ่ะ
เนี่ย จริงด้วยปะช้าหน่อยเดียวเอง
ไม่เล่นด่านนี้นานไม่ได้รู้เทคนิคการยืนเท่าไหร่เลยโดนอย่างเดียว
แม่งพี่
ไอ้เคียลืมเอาไอ้นี่มาบิชชิงลาวมา
เชี่ย corner turn
ขอเช็คห้องแป๊บนึง
โอเคปิด
เคลียร์ห้องเคลียร์
ปิดเพื่อนเคลียร์
ซ้ายเคลียร์ถึงห้องกองแล้ว อุ้ยไอ้เหี้ยตายไอ้สัตว์เอ้ยมีอยู่ ตรงห้องกองปลาเผาข้างหน้าเจอปะ
ตรงไหน
โอเค
นอน
หลังอาร์ตหันหลังตัวนึงอ๋อมันอยู่กำแพงกำลังทำลายกำแพงกำแพงยิงยิงมีรูมีรูยิงยิงยิง
Op 4 last stop standing.
แอบอยู่ โอเค
โอเค
เยี่ยม
คนจริงว่ะครับคนจร
Op 4 neutralized.
โหเข้าหัวเลย
เยี่ยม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 
ิง
Successful.
เข้าหัวสะดุ้งเลยเมื่อกี้
ตกใจไอ้เหี้ยยิงรูเหี้ยนั่น
ใคร ใครวะยิง
ตายเฉยเลย
ก็บอกแล้วรูรูรู
ตกใจ ตลกสัตว์
แม่งแอบแบบชิดกำแพงชิบหายเมื่อกี้ โดนเลยปลาเผา
ครับ
แท็กคนที่บอกว่ายิงหรือเปล่าวันนี้ดิ
อ๋ออยู่ไหนอะ ถามอยู่
ไอ้
เออ
ไหน
เอ๋ย
อยู่ไหนไอคนที่บอกยิงหรือเปล่าวันเนี้ย
มาเดี๋ยวเป็นแนวหน้าให้
ยิงหรือเปล่า
บอกว่าพร้อมหรือยังมากันแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยพี่เล็กชื่ออะไรวะโอลีเหรอ
เออ
ไม่ L ถ้าเป็นใน
L โอ้โห
ไหน เลื่อนได้แต่ L
ยากว่ะ
ไหน <laughs>
ไหนมาแล้วเนี่ย
รอแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยโคตรปัด
<laughs>
โคตรปั่น อือหือ
เดินใครตายวะ
ไม่เพื่อน
ไม่ใช่
ด้านหลัง
ผม
อุ้ยไอ้เฮียหมีไอ้สัตว์ไม่เห็นอาร์ตถ้าอาร์ตไปช่วยปลาเผาอ่ะเล็งเล็งไว้อ่ะจะเจอโอ้ยเหี้ยเอ้ย
เอ้ย C4 ว่ะ
แม่งเอาวะเจออาร์ตอยาอยาอยาเล็งไว้เจอเออนั่นแหละนั่นแหละ
เออล้ม
ล่วงล่วงล่วง เอ้ย
เอ้ย โอเค
ต้องตายแล้วแหละสัตว์
เออ
มีอีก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  เออ
มาดิคุยเอาละ
ตีนตีนเท้า
โอ้ยกูยิงมุมนี้ไม่เก่งไอสัตว์โอ้ไอสัตว์เอ้ย
Friendly, last operator standing.
ไม่ เป็นไรไม่เป็นไรดีแล้วพี่ เราเล่นกันเยอะเกินก็อย่างเงี้ยแหละ
ไม่เราวิ่งไปเข้าแผนมันอยู่
มีคนโดน C4
โห C4 ลอยลังไปเลยอะบิน
double
double
บินเลย
double
C4 นะ
อะ
ด้วยนะ
บินเลยอะ <laughs> เออ
เพื่อนเปรม
ผู้เล่นใหม่ผู้เล่นใหม่เปรมให้เวลาเปรมเท่าไหร่
เออ
ใช่เราจะไม่ว่ากัน
ดีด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 
ดีจริงกูบอกเลยว่าตัวนี้ปืนแม่งดีใช่ไหม
ปืนดีด
เฮ้ยทำไมมันไม่โดนเคมอวะ
มัน C4 ไอ้นี่ไง C4 เคลียร์เคมอย
C4 เก็บไปหมดแล้วมั้ง C4 เคลียร์ไปหมดแล้วมั้งมี
อ๋อ เอา เอาตัวไหนไปนะ
อันนี้ไป
เล่า
เออ
เออเหล้า
เล่า
เหล้า เหล้าเรียก ไม่ใช่ลาอูนะเหล้า
ใครรอ
ละ
<laughs> เล็กถามใครรอ
นั่นน่ะสิ
พี่เล็กแม่งแกงนี่หว่าฝาผ่าด้วยพี่เล็ก
เออ ฝาผ่าด้วย
รู้เรื่อง คือแบบ ว่า
We need to locate a
เอา
รู้
bomb.
ดีๆเดี๋ยว
เรื่องหนึ่งคนคือรู้ทุกคนเนี่ยมุกกลุ่มเนี้ย
เดี๋ยวตายฟรี
ไอ
ของลูกสอง
อยากล่อเขากันวะ
10 seconds to insertion.
มา
สวัสดี
อยากล่อเขา
แล้วเว้ย
ครับเล็กโอ้ย
กันวะ
มาแล้ว
คนจริงว่ะครับคนนี้มาแล้ว
5 seconds to go.
โอเค
มืดจือ
เดี๋ยวตายฟรีนะพี่
อ่า
Defuse the bomb.
<laughs>
อืม
ไอ้เหี้ยหมอบแทบไม่ทันเนี่ยสัตว์
ทุกคนตกใจท่าเดียวกันหมดเลย
ระวังใคร ใครชอบโกหกระวังไว้
ไม่ใช่ผมและหนึ่งอะ
อืม
ใครชอบโกหก
แม่งกระโดดขึ้นรถเกือบไม่ทันตายห่าหมด
ไอ้เหี้ยตาย
เกือบ
ตายสี่ทำไงวะหน้าบ้าน
เกือบ quad kill อ่ะเกือบ
โดน
quad kill อ่ะ
ซีโฟโดนซีโฟ
เฮ้ย
น่ากลัวชิบหาย
มันสแกนอะไรวะตรงนั้นอะเปิดปะล่ะ
มันเปิดได้เว้ยเปิดได้เปิดได้เปิดได้
น่าจะหนักกว่าซีโฟนะ
เอาป่ะเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยทำไม
เปิดเดี๋ยวพี่ไอ้นี่ให้เอาป่ะปานะหนึ่งสองสามปาแล้ว
มาดิ ต่อเลย
ซ้ำซ้ำซ้ำ
ต่อเลยต่อเลยโอเค จบแค่นั้นแหละ สบายแฮพวกพี่อะ
ไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
เต็มแกไปก่อนเลยวะ
You have located a bomb.
ตาป่าเปรม
กำลังไล่กำลังไล่กำลังไล่
ไอ้เหี้ยเอ้ย รู้ดี
ปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้วเอาเผาเอาอาร์ตเหรอ
ยิง
พวกพี่เคลียร์เข้าได้ไหมเนี่ยผมจะเข้าอีกทางให้
คิดว่าได้
ได้แพ้เลยปะ
กันเลย
แพ้เลย
พวกผมล็อกแล้วล็อกหมดแล้ว
รับทราบ
บันไดบันไดเผาบันได
Defuser is active, protected at all costs.
โอเคพี่ อัดยืนบนในนี่เลยก็ได้ระวังเขาอยู่
Op 4 last operator standing.
เขาอยู่นี่ เขาอยู่ห้องกอง
ห้องกองที่อยู่ข้างหน้าพี่วะ
ตัวหนึ่ง
มันเข้าไม่ได้
พี่ไอ้พี่ไอ้เจอเออ
ไอ้สัตว์ ตกใจ
มันเข้าไม่ได้มันเข้าไม่ได้
Op 4 eliminated. Friendly mission successful.
ตกใจเห็นบอกห้องกองห้องไหนวะห้องนี้อ่ะ
เนี่ยเหรอห้องกอง
ใช่ เออห้องตรงข้ามกองขอโทษ
ตกใจคนจริงเข้าสโคปส่วนคนจบเข้าสคิง
เล็กเข้ามายังเล็ก
อ่า
หาหูฟังไม่เจอว่ะ
เอาชิบหายแล้ว
หาหูฟังไม่
ใช้เวลา
เฮ้ย
เจอ
แป๊บนึง
มันไม่ต้องใช้
แต่ถ้าใช้ก็จะหล่อขึ้น
โอเค
จะเก่งขึ้น 20%
แบบ HyperX หูฟัง HyperX หูอะไรวะ HyperX ไมค์อะไรอย่างงี้ก็จะเข้าคู่ใช่ปะ
เอ้ยกำลังจะสื่ออะไรหรือเปล่า
เอ้ย เอ้ยไม่
เฮ้ยเขาจะสื่ออะไรเปล่าวะเออ
ห้ามปีหน้าห้ามไรสัตว์กูขอร้อง
เขาจะสื่ออะไรเปล่าวะ
ปีหน้าห้ามนะปีหน้าห้ามแค่นี้เกรงใจจะตายอยู่แล้ว
อ๋อ อ๋ออย่างนี้นี่เองใช่ใช่ไหมพี่ไอซ์
หึ
เนาะเนาะเนาะ
มานงมาเนาะอะไร
กูหัวเราะเรากันเลย
อ๋อ
ไม่ควรไม่
The area.
ควรไม่ควร
Keep the bombs
อุ้ยเหี้ยจากไหนวะ
เหมือนแม่งรูดมาจากข้างนอกเลย
เจอละ
หน้าต่างอะ
อุ้ยไอ้หูฟังหายว่ะซื้อให้ใหม่หน่อย
โอ้โหอ้อนอีกแล้ว
อะไรนะ
แม่อ้อนมันรู้ดีเกินไปว่ะพี่
หูฟังหายว่ะซื้อให้ใหม่เลยดิ
เอาชิบหาย
เอ้ย
เอาแย่ว
กำลังสื่ออะไรหรือเปล่า
มีคนเหยียบ
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ไม่ไหนวะ
พี่อยู่นี้อยู่นี้กำลังเดินไป กำลังเดิน
ไอ้เหี้ยโทษทีผมยิงไม่ทัน
อีกอีกอีก
Op 4, last operator standing.
อีกอีกตัวเดียว
มันเห็นมันเห็นมันเห็นแป๊บนึง
อยู่หลังกล่องเนี่ยหลังกล่องเนี่ย
เปลี่ยนเลย rotate เลยโลโลไปโลไปโลไป
ไอ้เหี้
จบ
Friendlies victorious.
ยของแท้วะครับ
Hostiles.
คือพี่เล็กไม่ได้เล่นเกมนานจัดจนหาหูฟังไม่เจอแล้วเหรอเนี่ย
<laughs> จริง
เล็กอาจจะแบบว่าเผลอเก็บที่ไหนสักที่หนึ่งก็ได้นะ
หูฟังไอโฟน
มีคนกำลังจะบอกว่าขาดหูฟังว่ะ
หูฟัง iPhone
ว้ายตายแล้ว
ตายแล้ว
เจอแล้วหูฟัง
อ้า
เจอแล้วหูฟัง
เฮ้ยเอาว่ะ
วมาแล
อ้าวมาแล้ว
้ว คนจริงมาแล้ว
แต่ไม่มีเก้าอี้อ่ะ
อ้าวชิบหาย
โอเค
ชิบหาย
พี่เอาเก้าอี้ยิงซาวก่อนนะได้ไหม
ไอสัตว์ฝั่งนู้นออกสองคนเอาจริงเหรอ
เล็กๆเสียงอาชัดปะ
อืม
Use your drone to locate
<laughs>
<laughs> โอ
กูอย่างช้อบเลยวะ
ยนอ
กูอย่างชอบเลยวะ
แต่ยังแยกไม่ออกนะว่าอันเก่าหรืออันใหม่
เอ้
เอ
เฮ้ย
ยเอ้
อ
ย
เอาว่ะ
ก็หูฟังมันไม่มีไง
เอาว่ะ
Your drone has found a bomb.
อ๋อ
อ๋อ
โอเค
เฮ้ยเจอแล้วไม่ใช่เหรอ
เออเหมือนจะไม่ค่อยดีเสียงไม่ค่อยดีเลย
พี่เล็กของผมชัดไหมครับพี่นี่
พูดชัดเจ๋วทุกคน
อันน่ะ
ฮะฮะเจ
10 seconds before insertion.
จะ ชัดปะอะ
เอ้ย ถ้าพี่เล็กมาอีก
โอ้เสียงไอ้ก็ชัด ชัดเจน
อะ
ถ้าเดี๋ยวนะพี่ถ้าพี่
5 seconds to go.
ยะ
เล็กมาอีกก็แสดงว่าเราก็ต้องเล่นให้ชนะอีกรอบดิ
You found a bomb.
ใช่
Make your way to its
<laughs>
เฮ้ยแต่เรามีระดับมหาเทพในทีมทั้งสามคนแล้วเรากลัวอะไรวะ
location and defuse it.
ไม่แพ้ง่ายๆหรอก
กลัวโปรกลัวโปรไงพี่
โอ้โห
กูไม่รู้กูเข้าเลยแล้วกัน
ไม่ต้องกลัวเจอแน่นอน
ขึ้นเลยเหรอ
เออ
ไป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 ก่อน
อย่าเพิ่ง หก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 
มีเสียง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 
โดน
ไปเลยขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเลย
เฮ้ยระเบิดที่
เข้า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 
ไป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 เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยอาร์ต บอมอยู่ที่ใครบอมอยู่ที่ใคร
ไม่รู้อู้อู้อู้ใครยิงฝั่งนู้นฝั่งนู้นยิงเกต
ใครโยนมาใครมันโยน
ยิง
Four last operator standing.
อีกตัวอยู่ไหนอะ
ใครมันโยนมาวะใครมันโยนมาวะ
ไม่รู้
Go in and plant go plant
พลานพลานพลานเพียเพีย
โก หนาวหนาว
บันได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 มาบันไดบันไดนี่
บันไดไหน
Defuser is online and active.
แปลเหรอเอ้ยมาแล้วสโมกเอ้ย เอ้ยหัวเอ้ยเอ้ยเอาดิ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 
พิงพิง
Op 4 neutralized.
เอาอะครับใช่ไหม
Mission success.
เย็นเค
เอาอย่างเงี้ย
Hardpoint victory ว่ะ
เฮ้ย อู้
อุ้ยเออ
ขอโชว์ตูดหน่อย
สุดแน่นๆสะบัดบ๊อบหนึ่งที
สมองผมเปีย
เลดเค
แม่งออกไปทำไมวะ มันออกไปสองใช่ไหม
ใช่พี่เราก็เลยแกล้งแม่งเลยหมั่นไส้
เล่นแผน rush B ไอสัตว์
วิ่งดิวิ่งดิ ไอสองตัวปูไอสองตัว
อ้าวเหรอบูไอแม่งกี่ดาววะ
ปูไอ ปูไอ เจ็ดดาวเจ็ดหรือแปดเนี่ยแหละถ้าจำไม่ผิด
เอา7 ดาวใช้2ตัวใช่ไหม
มี มีตั้งแต่10ไปปะที่ต้องใช้สามอ่ะ พวกโอซิสโอเบริกลา
โอซิลิส โอซิลิส
Your drone has found a bomb.
ไอเหี้ยมาเล่นข้างล่างไวสัตว์อันนาอันนา
อ้าว อันนา เอีย
Insertion in 10 seconds.
Yeah, I love you.
ไม่เล่นล่างวะแล้วใครแม่งยิงกล้องกูทิ้งนะ
ไม่รู้เปลี่ ยนแนวมา
ไอสัตว์เอ้ย
เฮ้ยข้างบนตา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 ย
เหลือพวกเรากัน3หน่อเนี่ยเอ้ย
เหมือนมีอีกอะ
มีอีกมีอีกมีอีกกำลังมากำลังมากำลังมา
โดนสแกน ให้ไปด้วยปะ
โอ้โห อู้ทั้งแถบทั้งแถบอย่านะห้าลูกนะตายนะมีมอสซี่
เฮ้ยเจอ
เฮ้ยบันได
โอ้ thank you
เฉย
ห้าลูกเหรอเมื่อกี้
ห้าลูกเลยพี่ สวยค่อยๆนะ
มีอีกมีอีกมีอีก
ผมไปเข้าทางพี่ดีกว่า
เฮ้ยเหี้ยข้างใน
เออ
ผมขอวิ่ง
ลงยังปลาเผา
ลงแล้ว
เข้าปลาเผาเข้าปลาเผาเข้า
Op 4 last stop standing.
ตาย กันที แผนอยู่
อีกตัวหนึงอยู่ไหน
แผน ไม่รู้ไม่รู้พี่ครอบเลยครอบจักรวาลเลย
เจอละเจอละ
Defuser is online and active.
ผมส่ง
แม่งอยู่ห้องอีกห้องหนึ่ง
ผมส่งน้องไปละ
เออ
โอเคจบเอ้ยโก
Op 4 neutralized. Mission successful.
โกเอาอ่ะ ผมส่งน้องไปพี่
มั่วไอ้เหี้ย
ผมส่งน้องไป อย่า
มั่วไอ้สัตว์เอ้ย โคตรมั่วเลย
ช็อกเลยเด้ช็อกเลยเด้
มึงเจอหญิงไปมึงร้องไห้เดมึงแบนเด
โดนแบนแน่โดนแบนแน่
โดนแบนแน่
มึงแบนเดมึงแบนเด
แบนอะไรเหรอ
ไอสัตว์เอ้ย
ไม่รู้
ไม่ทันละ
ยังข้างล่างอยู่วะ
ฟิวว่ะ เป็นไปได้นะแบนฟิลนะไม่ใช่หมายถึงว่าบอลดูแลทำไมมันถึงเลือกล่างเอ้ยก็ไม่ดิฝั่งนั้นนะ
ฝั่งนู้นแม่ง silver รัวเลยพี่มีฝั่งเราอ่ะบอล
เออ
ขอโทษ ครับกูบอลอีก
We need to locate a bomb.
แล้ว
ไม่
ไม่ดิ
ไม่ได้ว่าพี่ผมหมายถึงฝั่งนู้นอ่ะมันคิดอะไรอยู่แค่นั้น
ไอสัตว์ยิงไม่โดนไอ้เหี้ย
แย่งพี่ยิงอ่ะ
อันนี้ไม่เกี่ยวกับแผ่นรองเมาส์อันนี้คือกากเอง
เออห้องนี้ไม่มีพี่ไอซ์ลงได้นะ
ไล่เลย
ลงลงลง
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ตรงไหน
โอ้ยมัน ไอ้นี่ไอ้ข้างล่างไอ้ตรงเนี้ยไอ้คอนเทนเนอร์ที่มันพังเข้าไปในห้องข้างล่างได้อะ
อ๋อรู้ละ
อ่าอ่าโอเคโอเค
หวยเอ้ยแมง รู้ดีชิบหาย
พี่ไม่มีคนเลยลงไหมแต่มีไมเอสโตบันไดมีไอ้นี่นะบันได
ลงเลยจ้า
มี
มี
ได้ยินเสียงอยู่ นั่นไง ระเบิดระวัง
พี่เคลียร์พื้นให้หน่อยเคลียร์พื้นให้หน่อย
มีแป๊บนึงเจาะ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 แล้วเจาะแล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ไอ้นี่ไมเอสโตเยอะนะ
เจาะกำแพงแล้ว
ยิงทำลายแกดเจิตไมโซได้ปะ
ไม่ได้
ได้ ได้ ไป
โอเคหนึ่งมีอีกอันหนึ่ง พี่รอยิงให้หน่อยเดี๋ยวจะแพน
ระวัง อ่ะ
มันมีไมโซเลย
Must recover the defuser.
อุ้ยไหนวะ
ลังเหรอ
ไมโซ
อ๋ออยู่ในยิมนอนในยิมโอ้ยเพื่อน
สวย
สวยบันได
One op 4
สวย
สวยพี่เออ
remaining.
อย่าเดินถ้ายิงยิงให้ระเบิด ไมโซอยู่ไหนไม่รู้พี่รอยิงได้เลยเออถ้าใจนี่หลัง ถ้าออกได้ออก เลยพี่ออกได้ออกเลย
Defuser is active, protected at all costs.
ไอ้เหี้ยเอ้ย
โอเค
Op 4 eliminated.
อยู่ไหนวะ
Friendly mission successful.
บันได
โอ
ปัก้
ยโอ้ย
ตัว บอกเลยตัวขาด
ขาดครึ่งอะบอกเลย
จุดห้าป่ะพี่
น่าจะจุดห้าพอยิงทำลายของแม่งไม่ได้คือต้องเอาแม่งออกอะ เฮ้ยแต่แม่งรู้ดีชิบหายเลยไอ้ที่แม่งแบบเจาะไอ้ตรงนั้นน่ะที่แบบโอ้โหแม่งใช่ใช่ที่ยิงที่ผมโดนอะ
ข้างล่าง
นี่คือแบบ เชี่ยกูยังไม่ทำประโยชน์ให้เพื่อนเลยกูตายไรสัตว์
ถ้างั้นอ่ะต้องเอาไอ้นี้ไปเยอะ อืมขอเบิกงบหลวงครับโซเฟีย
โซเฟีย
ทำไรกับดักเลยเหรอ
ตูมตามอะ
เบิกงบหลวงทำลายของไปให้หมด
ทำไรของ
ตูมตาม
บันไดพี่อะพี่ไอ้บันไดอีกแล้ว
ไม่นี่ไงไอห้องห้องเล็กๆอ่ะใครวะ
จริงๆเข้าไปแพนได้เลยเนี่ยมีอันนี้อันหนึ่ง
บันไดพี่ต้องล็อกบันไดให้หน่อย
บันไดมีบันไดมีบันไดมีตัวหนึ่ง
อาร์ตอาร์ตระวังโอ้ไม่ใช่อาร์ตเนอะ
ล็อกให้หน่อยจะเข้ายิมเข้าได้ไหมพี่
มาผ่ามาเลยเดี๋ยวพี่อุ้ยเชี่ย
เฮ้ย
Must recover the defuser.
มี ยิมอ่ะ
ยิมมี่อ่ะ
ห้องน้ำห้องน้ำปิดปิดเลยยิงปิดเลยพี่ ห้องน้ำห้องน้ำมี
The defuser is now secure.
ห้องน้ำ ซ้าย มีอรุณีเออมีทอน
อ่านวางแล้วปะ
แพนอยู่
วางอยู่
แม่งมาแล้ว
Op 4 last stop standing.
ไอ้สาด
Bomb defusion initiated.
บันได
Protect the defuser.
ปะไม่ใช่เหรอ
ใช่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 
แป๊บนึง
ไม่พี่หลบเลยพี่ออกไปข้างนอกเลยก็ได้พูดถึงอะ
โอเคเดี๋ยวพี่ออกข้างนอก
เฮ้ย แม่งเอ้ย
Friendly last operator standing.
เออรออย่างเดียว กำลังเดินเข้าไปทางนี้นะ
เฮ้ย
กล้องกล้องรอก่อนรอก่อน
ทางนี้ สี่
มันน่าจะโดดออกมา โอเค
สวย
Op 4 eliminated.
โอ้ย หัวใจเต้นตึกๆเลยสัตว์เอ้ย
Friendly mission successful.
มันน่าจะโดดออกมาเฮ้ยแผ่นรองเมาส์ใหม่มันดีอย่างนี้นี่เอง
ไม่ดีเลย <laughs> Very good very good แผ่นรองเมาส์ใหม่ดีมากครับขอบคุณมากครับ
กับไม้ใหม่กับไม้ใหม่
ทำไมวะปลาเผาทำไมมันเล่นแปลกวะ
กับ
ฮะคือไงวะพี่
ฝั่งนั้นอะไม่รู้ดิมันเล่นแบบไม่น่าใช่ Silver อะ
เป็น sin แทนไม่ได้เวอร์
หรอ
sin เวอร์เป็น sin แทนบาป
พี่ผมไม่อยากตั้งคำถามเลยอะพี่เข้าใจใช่ปะ
แม่งสังเกตไหมแม่งแบบมันวิ่งแบบแปลกๆอะพีซีเหรอ
เอ้ ยซีซีป่ะหรือดีม
หรือยิม เอาไหนก่อนเหรอ
ไอ้ยิมยิมยิมก็ได้ยิมก็ได้ยิมก็ได้
ไม่ถามดูเพราะว่ากูจะเล่นยังไงคำถามคือกูจะเล่นยังไงเพราะว่าพี่ไม่ได้เล่นตรงนี้นานมากไม่ได้เล่นแบบไม่ได้เล่นเกมเฮี้ยนี่นานมากนะพูดงี้ดีกว่า อุ้ยเฮี้ย
อุ้ยสเลดลูกซองสเลดลูกซองขึ้นละเข้าแล้วเข้าแล้ว
ไหนวะ
เข้าแล้ว เข้าแล้วเข้าแล้วเข้า
Bomb located by OpFor.
ยิมหมดแล้ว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 เข้าแล้วพี่ไอเจอ
โอ้ยเฮี้ยโหแม่งแอชมาไวว่ะแอชอยู่ทางซ้าย แอชอยู่ห้องไอ้นี่
โล่เข้าโล่เข้า ยิม
กี่ตัว
สองตัวอยู่ตรงนู้นหมดเลยอ่ะพี่ไปไหลบันไดก็ได้ไหลบันไดกลาง
เอ้ยห้องนี่โลจิสติก เข้ามาแล้ว
แอสอยู่ไลบรารีแอสไลบรารี
แม่ง
ไม่แต่มันจะโดนอันนี้ก่อนดิ
โดนอยู่แล้วพี่ยังไงก็โดน
เย้
Mission failed.
ไ
All
ไป
ปข้างหน้าเลย
friendlies were
ซี
จริงๆอะผมไม่ชอบจุดนี้เป็นจุดแรกด้วยซ้ำ
ซีซีกูถนัด ผมถนัดซีซีกว่า
ใช่ไอ้จริงก็ ไม่ถามว่าขนาดไหมตอบไม่ได้แต่โอเคกว่า <laughs> หมายถึงในแง่ของกลยุทธ์รู้สึกว่าถนัดซีซีกว่าตรงนี้แต่เห็นเลือกกัน
ไม่เดี๋ยวผมคุมกระดาษเหมือนเดิม
น่าจะคอนตักว่ะได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่
โลวะ
ใช่โล
สวยเพื่อนโดน ไลออนตาย
ท่านตายปะ
ตายสอง แอสตาย
โอเค
ไลออนตายแอสตาย
ตัวอะไรวะโลเหรอ
โล เข้าไม่ได้
โอเคช่างแม่ง
โทษนะพี่เดี๋ยวปิดกันให้ อืม
อาร์ตอาร์ต ปิงดิปิงโลดิประมาณไหนอะ
ช่วยแล้ว
ประมาณเอ้ย
บันไดคนดูบันไดคนหนึ่งดูบันได
แป๊บนึงประมาณนี้ประมาณเลขห้าเลขห้า มาเลขห้า
ประมาณเลขห้าเหรอ
เลขห้า
ตรงนี้นะ
เออ
คารีเกือบตายคารีเจ็บ
เอานะ
เอาเลยลองดิ
คารีตายคารีตายคารีตาย
ไอ้เหี้ยมันยังไม่เข้ามาว่ะ
โอ้ต้องเข้าก่อนตรงนั้นเป็นพื้นในนี้
มันเป็นใช่มันเป็นพื้นคอนกรีตไม่ได้
ให้ไปไล่ให้ไหม
จะได้จำไว้เฮ้ยมันมาข้างล่าง
เลเซอร์
ไอ้เชี่ยเอ้ยมันมาข้างล่างสองตัวสองตัว บันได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  ซ้ายนะปลาเผาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง รอลอยหลัง
ตาย
ตายตายสัตว์
สองตัวนะสองตัวอีกตัวนึงอีกตัวนึง
4.
ทอ
อีกตัวนึง
ถอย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 
ได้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 
ไอ โล่ตายใช่ไหม
ใช่โลตาย
ใช่เดี๋ยวน็อกตัวเดียว
โอเค จบ
หมด
มาละ
อะไร
Seconds remaining.
อาร์ตลงโอเค
อะไร กูเองไอ้เหี้ย
4 eliminated. Mission successful.
เอาเรื่องวะครับ
ก็มาดิเอดอะ
เย็ดเค
เออปิดด้วยด้วย
คนจริงวะครับ
ปิดด้วย
เย็ดเค top three top three ทีมเทพ
บอกแล้ว
very good
บอกแล้วอย่าให้เล่นซีซีไม่ได้กินกูหรอกพวกมึงอะ
เอาไปเอาไปเอานิ้วอุ้ยเฮียคอมเมนต์ไม่ได้อีกหนึ่งวัน ไอ้
อีกหนึ่งวัน
ไม่ได้ไม่ได้
เย้ยโหอย่างโหด very good very good
มึงเจอกู มึงเจอกูแน่